Hello students สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร English for Communication ในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการพูดแนะนำตัวเองแบบง่ายๆกันนะคะ Introduce yourself ก่อนที่เราจะแนะนำตัวนะคะ เรามาเริ่มจากการทักทายกันก่อนค่ะ เช่น Hi Hello Good morning Good afternoon Good evening เป็นต้นค่ะ หรือถ้าเราแนะนำตัวเองต่อหน้าผู้คนเยอะๆนะคะ เราก็อาจจะทักทายไปว่า Hi everyone Hello everyone Good morning everyone Good afternoon everyone Good evening everyone เป็นต้นค่ะ โดยคำว่า everyone หรือ everybody นะคะ จะแปลว่าทุกคนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการพูดขอแนะนำตัวเองนะคะ โดยเราจะพูดไปว่า Let me introduce myself. Let me introduce myself. ฉันขอแนะนำตัวเองนะคะ หรือผมขอแนะนำตัวเองนะครับ ต่อไปนะคะ เราก็เริ่มแนะนำตัวเองกันเลยค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะแนะนำตัวเองกันแบบง่าย ๆนะคะ โดยจะเริ่มจากแค่การแนะนำชื่อ ชื่อเล่น อายุ และเรียนชั้นอะไรค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ The first one. My name is Wathusiri Chuenta. My name is Wathusiri Chuenta. ฉันชื่อ Wathusiri Chuenta. My name is แล้วตามด้วยชื่อของตัวเองนะคะ Next. My nickname is อุ๋มอิ๋ม My nickname is อุ๋มอิ๋ม ฉันมีชื่อเล่นว่าอุ๋มอิ๋ม My nickname is แล้วตามด้วยชื่อเล่นของตัวเองนะคะ Next. ต่อไปจะเป็นการบอกอายุนะคะ I am eight years old. I am eight years old. ฉันอายุ แปด ปี I am แล้วตามด้วยอายุตัวเองนะคะ และตามด้วยคำว่า years old ค่ะ Next. ต่อไปจะเป็นการบอกว่าเราเรียนอยู่ชั้นอะไรกันนะคะ I am studying in grade two.
I am studying in grade two. ฉันเรียนอยู่ชั้นป สอง I am studying in ตามด้วยชั้นที่ตัวเองเรียนอยู่นะคะ เช่น ป หนึ่ง grade one ป สอง grade two ป สาม grade three ป สี่ grade four ป ห้า grade five และป หก grade six เป็นต้นค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการพูดแนะนำตัวเองกันนะคะ Hello everyone. Let me introduce myself. My name is Wathusiri Chuenta. My nickname is Um Im. I am eight years old. I am studying in grade two. ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานที่หนึ่ง โดยให้นักเรียนเขียนแนะนำตัวเอง เริ่มตั้งแต่การทักทาย การขอแนะนำตัวเอง และบอกว่าตัวเองชื่ออะไร ชื่อเล่นว่าอะไร อายุเท่าไหร่ และเรียนอยู่ชั้นอะไรค่ะ พร้อมวาดภาพตัวเองและระบายสีให้สวยงามค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ See you later. Bye.